ภาษาไทย ภาษาของเราง่ายนิดเดียวค่ะ ชื่อเต็มจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชื่อเต็มจังหวัดกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยา มหาดิลกภพ นพรัตน์ราชธานี บุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ และยังสามารถติดตามได้ใน Facebook Page เด็กลูกครึ่งเรียนภาษาไทยค่ะ และยังมีอีกช่องทางหนึ่งใน TikTok ช่องครูโฟล์ก UK นะคะ แล้วพบกันค่ะ